สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะมารีวิว ปูนะคะ ปูจักจั่นแล้วก็หอยบิดแล้วก็
ไหนขอดูดิ
นี่ อันนี้ปูจักจั่นอันนี้หอยบิด มากินอะไรก่อนดี กินอะไรก่อนดี กินปูก่อนดีกว่า นี่หน้าตาปูจักจั่นเป็นอย่างนี้ ตัวใหญ่มาก
ซื้อมาจากที่ไหนคะ
ซื้อมาจากเรือทะเลหอย ซื้อมาจาก อร่อยหอยซื้อมาจาก โตลุง มากินปู อุ้ยอร่อย
อร่อยหมดละเธอน่ะ เนื้อมันเป็นยังไงอะลูก
เนื้อมัน
แต่มันแข็งมากเลยนะเปลือกอะ
เนื้อเหมือนปูไหม
เยื่อ
เนื้อเหมือนปูไหม
กินปู จะให้เนื้อเหมือนหมาหรือไง
โอ้
เอาตรงตัวมันมากินน่ะลูก
นี่ ส่วนนี้เลย
อืม
นี่คือเนื้อแบบเนี้ยเนื้อ ตัวแงะดู
อืม
กิน อร่อย
ไม่รู้ปูจักจั่นเขาเอามาจากไหนเนาะ ทะเลอะไรเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
แต่มันกินยากนิดนึงเนาะ
มัน อันนี้มันแข็ง
มันแข็ง อืม
เอ้ย อร่อย นี่เนื้อมันอยู่นี่ อร่อย
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเหรอลูก
จิ้มมันจะแซ่บ
แล้วหอยบิดอะอร่อยไหม
หอยบิด กิน
หอยบิดนี่ซื้อที่โต้รุ่งหมดเนี่ย50
ใช่
บาทเอง
เยอะมากความจริงเยอะกว่านี้อีก
เอาเหรอ
แต่ถ้ากินไปแล้ว
แอบกินเหรอ
นะอ่ะ
เหนียวไหม
มันแบบ เหนียวนุ่มๆอ่ะ
อืม
อันนี้อร่อยได้ชิมมาแล้ว กิน แกะไม่ได้อ่ะ
บ๊ายบายก่อนดีกว่าไหม แล้วเราจะได้ไปกินกัน
อยากให้ ดูอันนี้ก่อนอ่ะ
หอยเหมือนกัน
สามไม้
3 ไม้ 20
3 ไม้ 20 เขาแถมมาให้ไม้หนึ่ง
ที่โต้รุ่ง
นี่
อืม
น้ำจิ้มไหนอ่ะ อันนี้อ่ะ
อืม
อร่อย อันนี้อร่อยมากเลย
ไป bye bye ขอตัวไปกินก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย ไปซื้อกินอร่อยมากเลย
อืม